ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้ว จะวางกลยุทธ์การลงทุนแบบไหนดี มาฟังข้อมูลกับคลิปนี้กันค่ะ ดูเหมือนว่าภาพรวมการเมืองในประเทศช่วงนี้จะคลี่คลายลงแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่เราได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่มาอย่างเป็นทางการในระยะเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งก็ส่งผลให้บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นกลับมาคึกคักได้ทันตาเห็นเลยค่ะ แต่ก็ไม่วายยังมีการตั้งข้อสงสัยตามมาว่า แล้วนโยบายด้านเศรษฐกิจเพื่อกระตุ้นตลาดทุน ที่ทางรัฐบาลชุดเดิมเขาเคยวางเอาไว้ก่อนหน้านี้ ยังสามารถที่จะเดินหน้าต่อได้อยู่อีกหรือเปล่า หรือว่าจะมีนโยบายไหนที่ตกรอบไปบ้าง ซึ่งก็เป็นเพราะว่าครม.ชุดใหม่ยังไม่มีความชัดเจนนั่นเอง และในระหว่างที่เรากำลังรอการเขย่าโผครม.ชุดใหม่แบบนี้ ก็เชื่อว่าพี่ๆนักลงทุนหลายท่านกำลังมองหากลยุทธ์การลงทุนดีๆอยู่ใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ TikTok ข่าวหุ้นเลยได้หยิบยกเอาข้อมูลที่น่าสนใจจากบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กมาฝากกันค่ะ โดยเขาได้ประเมินทิศทางดัชนีหุ้นไทยในสัปดาห์นี้เอาไว้ว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นในลักษณะ sideway up อยู่ในกรอบ 1,300 ไปจนถึง 1,350 จุดค่ะ ซึ่งก็มาจากสาเหตุที่ว่านักลงทุนยังคงมีความคาดหวังต่อการเดินหน้าออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ รวมถึงการเดินหน้ามาตรการเรียกความเชื่อมั่นให้กับตลาดทุน ผ่านการเสนอขายกองทุนรวมวายุภักษ์อีกด้วยสำหรับปัจจัยที่จะมีผลต่อความเคลื่อนไหวของดัชนีหุ้นไทยในช่วงหลังจากนี้ และก็แนะนำให้ยังจับตาดูกันต่อ นั่นก็คือการจัดงาน Thailand Focus 2024 ในช่วงระหว่างวันที่ 28 ไปจนถึงวันที่ 30 สิงหาคมนี้ค่ะ ซึ่งก็จะมีบรรดานักลงทุนแล้วก็บริษัทต่างชาติ เข้ามาร่วมงานมากกว่า 50 บริษัทเลยทีเดียว ขณะที่ประเด็นใหญ่ในต่างประเทศที่น่าจับตา นั่นก็คือการจัดดีเบตรอบที่ 2 ของผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ ในวันที่ 10 กันยายน ซึ่งเขาจะมีการเลือกตั้งครั้งใหญ่กันในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ดังนั้นในเชิงกลยุทธ์ของการลงทุนช่วงนี้ทางบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กก็แนะนำให้ลงทุนในหุ้นกลุ่ม ESG Rating ที่โดดเด่นในระดับ Triple A ซึ่งก็ได้แก่ Advance บ้านปู CPF PTTGC แล้วก็ SCC ที่เขามองว่าจะได้รับอานิสงส์จากการปลดล็อกภาพการเมืองที่อึมครึมในช่วงก่อนหน้านี้ แล้วก็ยังได้รับประโยชน์จากการเดินหน้ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดใหม่อีกด้วยค่ะ